วันนี้นะครับเราจะมาทำ ผัด หมูผัดพริก
หมูผัดขิง
ขิงอ่อนอ่าไม่รู้ เรียกถูกหรือเปล่าอ่าหมูผัดพริก
หมูผัดขิงหมูผัดขิง
ขิง หมูผัดขิงอ่อนนะ นี่นะฮะก็มีเครื่องปรุงตามนี้มีพริก แดง แล้วก็ต้นหอมหั่นกระเทียมแล้วก็ เห็ดหูหนูขิงอ่อนซอย แล้วก็นี่หอมนี่ นะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงต่างๆนี่ นะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมลงไปนะครับ อืมนี่ใส่กระเทียมลงไปก็ตามนี้เลยนะครับก็ง่ายๆนะครับบ้านๆไม่ใช่เชฟใหญ่ ไม่ใช่พ่อครัว พอทำกินได้นี่นะครับ หมูหมูนี่
หมูลวกหน่อย
หมูลวกเพราะว่า เรา คนแก่นะครับ ฟันฟางไม่ดีก็ลวกให้มันเปื่อยหน่อย นี่ใส่ลงไปนะครับ อืมนะครับ ใส่ลงไป นะครับใส่ลงไปนะครับ โอเค ถ้าบางท่านก็ใส่หมูสดก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ คนให้มัน
พอให้หอม
หอมกระเทียมนะครับอืม ตอนนี้นะฮะ ทำกินเอง นะครับง่ายๆ ตามความรู้ บ้านๆของเรานะครับไม่ได้เป็นเชฟไม่ได้เป็น พ่อค้าแม่ครัวนะครับ พอทำได้ นะครับ ทำกิน ก็ไม่ต้อง ไปซื้อ หา ตลาดแพงๆนะตอนนี้เราก็ใส่
เห็ดหูหนูลงไปก่อน
เห็ดหูหนูลงไปนะครับเห็ดหูหนู ใส่ลงไปนะครับ อืม ใส่ลงไป นะครับ ใส่ลงไป คน
ใส่ขิง
อ่าตอนนี้ใส่ขิงลงไป
หอมใหญ่
ขิงอ่อนนี่เราก็ซอยนะครับ ซอยไว้ อ่าเครื่องปรุงนี่เราก็ใส่ นะครับ ก็จะมีอ่าอันนี้
ใส่ชูชูนิดหน่อย
ใส่ชูขาดไม่ได้ที่ชูเรา ก็อันนี้ก็เป็น
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยนะครับก็เลือก ตามความชอบของท่านยี่ห้อไหนนะครับ นี่
เต้าเจี้ยวนิดหน่อย
เต้าเจี้ยวนิดหน่อยอ่านะครับ สูตรใครสูตรมันนะครับอันนี้ นะฮะ
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวใส่ลงไป นะครับ อืม อืม
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลนิดนึง อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันนะครับ เราก็ แก้ไขกัน ในคราวหน้านะฮะถ้าจะทำมัน
รสชาติก็ปรุงเอาเอง
รสชาติปรุงเองตามความชอบ นะครับนี่ นะ ก็ ให้มัน นะครับ ซุก นี่
มันแห้งไปก็เติมน้ำหน่อย
อ่า มันแห้งนะก็เหยาะน้ำที่เรา
ต้มหมู
ลวกหมูไว้ต้มหมูไว้นะครับ ใส่ลงไปหน่อยมันก็จะ ชูรส น้ำหมูขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับ อ่าเริ่มจะน่ากินแล้ว
ชิมก่อน
อ่านี่ก็ ชิมสักนิดนึงนะครับ ขาดเหลืออะไรเราก็จะได้ เพิ่มเติมเข้าไป นะฮะตามความชอบของแต่ละท่านนะครับ อืม
พอดีเลย
อืม คุณแม่ครัวก็บอกพอดีนะ อ่า นะครับ
แมวมาแล้ว แมวมา
อ้าว พอดีหลานมาพอดีได้ยินเสียงหลานมาพอดีนะ นี่
แต่งสีด้วยพริกแดงกับต้นหอม
อ่า อ่านี่แต่งสีใส่พริก
แมวมาแมวมา
ใส่พริกแดงซอยหอมซอยลงไป
ต้นหอมต้น
นี่ต้นหอมซอย
อุ้ยอุ้ยแมวมาแมว
เดี๋ยวก็ได้ทานแล้วครับนี่ใช้เวลาโอ
หน้าตาเป็นแบบนี้
้จานนี้ จานนี้ ถ้าไปซื้อเขา ก็ไม่ ไม่รู้จะเป็นกี่สิบบาทนะครับนี่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวใส่จานก็พร้อมเสิร์ฟรับประทานได้นะครับอ่าถ้าชอบก็
พอละเสร็จละ
ช่วย กดไลค์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ